ธรรมปริทัศน์2อธิบายธรรมวิภาคปริเฉทที่2โดยพระธรรมเมธาภรณ์พระแบบฐิตญาโน ทสกะหมวด10เรื่อง อันตคาหิกะทิฏฐิ10หมายถึงความเห็น มีลักษณะยึดถือเอาที่สุดในเรื่องนั้นๆอย่างใดอย่างหนึ่ง บางข้อมีลักษณะคล้ายกับที่ กล่าวมาแล้ว แต่ท่านจัดไว้อีกพวกหนึ่งต่างหากมี10ข้อด้วยกันคือ 1. โลกเที่ยง 2. โลกไม่เที่ยง 3. โลกมีที่สุด 4. โลกไม่มีที่สุด 5. ชีพอันนั้นสรีระก็อันนั้น 6. ชีพอันอื่น สรีระอันอื่น 7. สัตว์เบื้องหน้าแต่ตายแล้วย่อมเป็นอีกคือเกิดอีก 8. สัตว์เบื้องหน้าแต่ตายแล้วย่อมไม่เป็นอีกไม่เกิดอีก 9. สัตว์เบื้องหน้าแต่ตายแล้วย่อมเป็นอีกก็มีไม่เป็นอีกก็มี 10. สัตว์เบื้องหน้าแต่ตายแล้วย่อมเป็นอีกก็หาไม่ได้ย่อมไม่เป็นอีกก็หาไม่ได้ ทิฏฐิทั้ง10ประการนี้เป็นความเห็นที่ดิ่งลงไปในเรื่องนั้นๆเมื่อมีคนมาทูลถามพระพุทธเจ้าพระองค์ไม่ทรงพยากรณ์ ทำให้มีการตีความหมายเลยไปว่า พระพุทธเจ้าไม่ทรงพยากรณ์คือไม่ทรงแสดงถึงเรื่องความมีอยู่ของชาติหน้า จนทำให้บุคคลบางพวกยึดติดในเรื่องเหล่านี้ แล้วนำไปอ้างเป็นหลัก ในการที่จะให้คนฟังคล้อยตามความเห็นของตน เมื่อศึกษาในรายละเอียดก็จะพบเหตุผลในการไม่ทรงตอบคำถามเหล่านี้ เหตุผลนั้นมีหลายประการเช่น 1. พระพุทธเจ้าทรงสอนสั่งธรรมะ เพื่อให้ผู้ฟังรู้จริงเห็นจริงในสิ่งที่ควรรู้ควรเห็น 2. ทรงสั่งสอนมีเหตุผลที่ผู้ฟังอาจตรองตามให้เห็นจริงได้ 3. ปัญหาเหล่านี้เป็นเรื่องทางอภิปรัชญา หรืออัธยาตมวิทยา ตัวปัญหาเองเกิดจากความหลงความเข้าใจผิดของผู้คิดผู้ถือเช่นถือว่ามีอัตตาที่เที่ยงแท้เป็นต้น เมื่อเริ่มผิดนำมาถามก็ถามผิด 4. ปัญหาเหล่านี้ไม่อาจเข้าใจได้ด้วยการอธิบายให้เหตุผล ในเมื่อไม่อาจเข้าใจได้ด้วยการอธิบาย ขืนอธิบายไปโดยอาศัยการตีวาทะกันอยู่ ทำให้เสียผลที่บุคคลจะพึงได้ในชีวิตจริง เพราะพระพุทธเจ้าทรงสนพระทัยในสิ่งที่เป็นปัญหาอันเกี่ยวข้องกับชีวิตจริงในทางปฏิบัติ นำมาใช้เป็นประโยชน์ได้ บางคราวแม้จะเริ่มต้นด้วยปัญหาเหล่านี้ แต่จะทรงดึงเข้าหาประเด็นแห่งเรื่องที่เป็นประโยชน์ในชีวิต โดยทรงเน้นให้เห็นผลในการปฏิบัติ แทนที่จะมาเถียงกันเหมือนตาบอดคลำช้างอยู่ 5. คณาจารย์และคนส่วนมากในยุคนั้น มาสนใจถกเถียงขัดแย้งกันในเรื่องเหล่านี้ จนทำให้ตนเองเหินห่างจากความจริงออกไปทุกที ถ้าพระพุทธเจ้าจะเข้าร่วมกับคนเหล่านี้ ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมา จึงไม่ทรงตอบในบางโอกาส เพื่อให้เห็นว่าพระองค์ไม่ส่งเสริมการถกเถียงในเรื่องเหล่านี้ ทั้งเป็นการกระตุกให้คนในยุคนั้นหันมาหาความจริงที่เกี่ยวกับชีวิตจริง อันเป็นวิธีการที่ได้ผลทางจิตวิทยาอย่างหนึ่ง ที่จะดึงคนให้มาสนใจในอริยสัจสี่ 6. เรื่องอันตคาหิกะ เรื่องอันตคาหิกะทิฏฐิ10 ปรากฏในพระไตรปิฎกหลายแห่ง แต่ที่นำมาพูดกันมักอ้างคำถามของพระมาลุงกยะ ผู้มาทูลถามเป็นทำนองบังคับให้พระองค์ทรงตอบ ถ้าไม่ตอบจะสึกออกไป เพราะพระพุทธเจ้าทรงมีหลักในการสอนดังกล่าวในข้อที่หนึ่ง ทั้งพระมาลุงกยะเองก็แสดงความสำคัญของตนมากไป ทั้งท่านก็ไม่มีภูมิปัญญาจะทำความเข้าใจในเรื่องเหล่านั้น ซึ่งจะต้องโยงเข้าหาหลักปฏิจจสมุปบาทได้ จึงทรงใช้วิธีทปนิยะ คือไม่ตอบปัญหาเหล่านั้น เพราะไม่เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟัง ทิฏฐิทั้งหมดนี้พระพุทธศาสนาถือว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิ เพราะดิ่งไปทางใดทางหนึ่ง จนทำให้ผู้มีทิฏฐิเช่นนั้น หมดโอกาสที่จะทำความดีความเห็นที่เป็นสัมมาทิฏฐิ จึงเป็นมัชฌิมาเป็นทางสายกลาง ไม่ตกไปในแนวดิ่งด้านใดด้านหนึ่งโดยเฉพาะ เพราะการเกิด การไม่เกิดหรือบุญบาปนั้น ในทางพระพุทธศาสนาถือว่าเมื่อเกิดขึ้นดำรงอยู่ และแม้จะแตกดับไป ย่อมเกี่ยวเนื่องอยู่กับเหตุปัจจัยความเห็นที่เป็นธรรมจักษุ คือดวงตาเห็นธรรม จึงกล่าวว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหมดล้วนมีความดับเป็นธรรมดา ด้วยเหตุนี้ สัสสตทิฏฐิ อุเฉททิฏฐิ อกิริยทิฏฐิ อเหตุกะทิฏฐิ นัตถิกะทิฏฐิ จึงจัดเป็นมิจฉาทิฏฐิที่มีโทษหนัก บางอย่างถึงห้ามทั้งสวรรค์และนิพพาน ทำให้ผู้มีทิฏฐิเหล่านั้นตกอบายถ่ายเดียว ส่วนอันตคาหิกะทิฏฐิไม่ถึงกับห้ามสวรรค์ แต่ปิดกั้นการเข้าสู่กระแสนิพพาน ของบุคคลผู้ยึดถือมั่นในข้อใดข้อหนึ่ง เช่น 1. สัสสตทิฏฐิ ความเห็นว่า สังขารทั้งหลายเที่ยงแท้ไม่แปรผัน เรียกว่าสัสสตทิฏฐิ 2. อุจเฉททิฏฐิ ความเห็นว่าสังขารทั้งหลายสรรพสิ่งขาดสูญ เรียกว่าอุจเฉททิฏฐิ 3. อกิริยทิฏฐิ ความเห็นการกระทำทั้งมวลไม่เป็นกรรม เรียกว่าอกิริยทิฏฐิ 4. อเหตุกะทิฏฐิ ความเห็นว่าผลทั้งหลายไม่ได้เกิดจากเหตุ เรียกว่าอเหตุกะทิฏฐิ 5. นัตถิกะทิฏฐิ ความเห็นว่าบาปบุญนรกสวรรค์นิพพาน เป็นต้นไม่มี เรียกว่านัตถิกะทิฏฐิ จบเรื่อง อันตคาหิกะทิฏฐิ10ซึ่งแบ่งออกเป็น 1. โลกเที่ยง 2. โลกไม่เที่ยง 3. โลกมีที่สุด 4. โลกไม่มีที่สุด 5. ชีพอันนั้นสรีระก็อันนั้น 6. ชีพอันอื่นสรีระอันอื่น 7. สัตว์เบื้องหน้าแต่ตายแล้วย่อมเป็นอีกคือเกิดอีก 8. สัตว์เบื้องหน้าแต่ตายแล้วย่อมไม่เป็นอีกไม่เกิดอีก 9. สัตว์เบื้องหน้าแต่ตายแล้วย่อมเป็นอีกก็มีไม่เป็นอีกก็มี 10. สัตว์เบื้องหน้าแต่ตายแล้วย่อมเป็นอีกก็หาไม่ได้ย่อมไม่เป็นอีกก็หาไม่ได้ วันจันทร์ที่ 22 เมษายน 2567